ถึงเมือง Uji แล้ว เมืองชาเขียว
ร้านรอสิบนาที
คิวเหรอ ได้ อืม อ๋อ
ระหว่างรอ
ฮะ
ระหว่างรอ
เขาบอกให้ซื้อไปเยอะๆนะอร่อย
ที่ป้ากินวันนั้นไง
เออ มะส่งฟ้า
อันนี้คุกกี้
เออ เขาว่าอันนี้ก็อร่อยนะ อันเนี้ย ซื้อไปได้เยอะเลย ชาเขียว เมืองชาเขียว เมืองชาเขียว
แต่คือ signature แล้วไม่รู้
เออ เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วกัน ทำไมคนรอข้างนอกเยอะจัง
โอ้ยแพงมากเลยหกพันกว่าเยน อืม
เหรอ
อืม นี่อ๋อนี่มันคือพรีเมียมค่ะ
ฮะ
มันคือพรีเมียม
พรีเมียมเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวค่อยซื้อเนาะ
ไม่ระหว่างรอ เออนี่ไงไปชิมก่อน อืม เข้มนะ อ๋อเป็น tea bag
ฮะ
เป็นชาเป็นเป็นชาเป็นถุง
เหรอ
อยากลองที่เป็นแบบไหนเนาะ
อ๋อ มา มาป้าขอชิมหน่อย ได้ไหม จะซื้อเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยซื้อ
ไม่อันนี้เป็นชาถุงอันนี้
รออีกกี่คิวนะ
ไม่รู้เดี๋ยวสแกนที่ออดู อ๋อแพงจัง กระปุกนิดเดียว
อันนี้ไงมะ ยังถูกอยู่นะ ขนมปัง อยู่ในร้าน ชาเขียวที่เมือง Uji
โอ้สามสิบเอ็ดคิว
ฮะ
เออสามสิบเอ็ดคิว
เหรอ สามสิบ
อืม
หรือว่าไปก่อนหรือว่า ไหนๆก็มาเลย
ว่า ฝั่งนี้เป็นชาผงหมดเลยนะ
ขนมไม่ใช่เหรอ
อยากจะไปเป็นชาผง
อันนี้พวกนี้ซื้อไปเขาว่าอร่อยกัน
เหรอ เท่านี้เอง เฟิงมานั่งรอตอนนี้
ไปร้านฝั่งตรงข้ามรอไหม
เนาะลองไหม
มันเข้าได้ไหม
ลองไหมเป็นชูครีมอะ เป็นเหมือนชูครีม
แป๊บนึง
อ๋อมันให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว มันให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
ไม่ซื้อแล้วมานั่งทานข้างนอกได้ไง
ไม่ต้องห่อได้มั้ย
อืมบอกเขาว่ากินเลย อ่ะอีกรอบนึงแนวตอน
ชาเขียว
ต้องกินกับ
ชาเนาะ
อืม อีกคำหนึ่ง อันนี้น่าจะอร่อยนะ
อืม
อืมครีมเยิ้มเลย
อืม
สำลักชาเขียวพี่ สำลักชาเขียว เดินต้องระวังหน่อยนะเหมือน เหมือนคนแถวนี้เขาไม่ค่อยจอดให้ข้าม
อืมอืม
แต่เราก็ยืนแอบของเราเนี่ยแหละ ถนนชาเขียวเมือง Uji มันเป็นร้านอะไรร้านกับข้าวเหรอ ฮะ นี่ไงมา ยามัสซัน เกียวโต Uji หรือว่ามีเวลาเราไปดูป่าไผ่เลย
ก็ว่าเนี่ย
ไหนๆก็มาละ โอ้มานี่ก็เหมาะเลย อ๋อเป็นปลา นี่ไงกับข้าวก็นี่ไง Today only วันนี้มีปลาคอส เฮ้ยมาวันนี้มีปลาคอสเซตเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่ร้านอาหาร
ก็นี่ไงเขามีไง เนี่ย น่ากินเนาะ
แต่มันได้กินที่นี่นะ
ไม่รู้อะ
ไม่มีที่ให้กินนะ
เหรอ
อืม คือไปกินในรถอย่างนี้เหรอ
<laughs> ได้หมดเนาะมีรถอะ มีรถก็ได้หมดอะ
กินข้าวเมืองนี้เลยไหมล่ะ
ก็ได้หาอะไรกินแบบพื้นพื้นบ้านเขาอะ อย่างงี้ไม่ไหวเด้อ
ไม่เอาไม่ชอบเหมือนกัน
นี่ไงมะเจอละ
อะไรอ่ะ
เมนู
ร้านนั้นไม่กินก็ได้มั้งว่าเสียเวลา เนาะ เพราะเราก็ไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้วอ่ะ ไม่ค่อยชอบ
นี่อะไรอะ
ชาเขียวอยู่
อ๋อนี่เขาชงเป็นชาอ๋อ ชง
หรือจะกิน
ไม่ไปอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเฉยๆถ้าเดินกลับมาทันก็ไม่ไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็ตามนั่นแหละ อ๋ออันนี้เป็นอะไรนะอุด้งเหรอ
อืม
อ๋อมีข้าวหน้าด้ง ปลาไหล
ชอบราเมงน้ำข้นๆ เนาะ ร้านเนี้ย
ก็เดี๋ยวไปกินข้อสอบที่นัมบะไงเออรอแล้วไม่ได้กิน
ไม่หมายถึงกลางวันเนี้ย
แดด
คืออะไร อะไร
เบื่อยัง
เบื่อแล้ว
หมดสิทธิ์นะครับขับรถกินเบียร์ไม่ได้ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ นี่ไงร้านฝั่งนู้นนะเขาขายอะไรอ่ะ
อีกห่างจากนี่สิบแปดกิโลน่ะ
อะไร
ป่าไผ่น่ะ
เอาเหรอ
เออ
ป่ะ
เออเนาะ จริงๆตรงเขียวปลา
กินในรถก็ได้อันนั้นอะ ใช่ไหม
อืม มันไม่ใช่ชาเขียวอ่ะป้า
เหรอ
น้ำที่ค่อยชอบ
มันก็ไม่เอาเนาะ
เออไม่รอละ
ลูก
เป็นถ้วยที่เรากินน่ะ
ขนมถ้วยอ๋อ ไปฝากใคร
มากินเองไงไม่กินก็ได้ เพราะมันก็
กินในรถดิ ว้าวไอ้ยอสองไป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 
เป็นโหที่เราไม่ไหว
สะพานไม้ ก็สวยดีเหมือนกันเนาะก็แปลกๆดิ สะพาน
ลมเย็น
เออไม่วุ่นวายดีเนาะ
สะพานแดง
เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปไปก่อน
ฮะ
ให้ลงไปนิดเดียวเราเดินมาที่
จะลงไหมอ่ะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ดู ถ่ายไหม ถ่ายไหม
น้ำใสมาก เมือง Uji นะเมืองชาเขียว อืม อ่า ต้นนี้โอ้โหมันย้อนแสง
ป้าลองซื้อ ชาเขียวยี่ห้ออื่นไหม
อะไร เมืองชาเขียว Uji โอเพน บ้านเมืองเขานะ
ฟ้านี่ไงเขาทำชาเขียว เห็นไหม
อืมวิธีทำ อ๋อป่น
อืม
ชา ชาทั้งนั้น
อืมชาเขียวอ่ะเมืองชาเขียว
มีแต่ชาทั้งนั้น วันนี้เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยทำไมเออไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เนาะดีละ อ๋อโรงแรมเหรอ
อืมอพาร์ตเมนต์มั้ง
อืม
ไงได้นก
อันนี้สะพานแน่เลย สตาร์บัค ที่ Uji สตาร์บัคยัง
โอ้ฟ้านี่ไงเขาเข้ามาข้างใน
อืม
하랑아, 여기 사진 진짜 예쁘게 나와. 여기로 와. 어디가? 나보고 찍으라고 아니면 나도 쓰라고.
มาหนังยโรน อืม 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 วัด เหรียญสิบเยน ข้างหลังวัดจะเป็น
ไหน
จะถึงละ กำลังจะเข้าแล้วนะครับ วัดเหรียญสิบเยน จะถึงแล้ว ให้ม้าไปซื้อตั๋วก่อน วัดเหรียญสิบเยน นี่นะ ได้ตั๋วมาแล้ว
ดูดิเหรียญสิบ
อะ
ไหนดูดิเหรียญสิบ
อืม
นี่ไง
<laughs> วัดเหรียญสิบ เราจะเข้าประตูแล้ว อู้โอ้โหโอ้โห
ว่าไม่เย็นก็เย็นเหมือนกันนะ
อืมไม่อะไร เหงื่อออกจักแร้เนี่ยตอนนี้
แต่มาเย็น ไม่งั้นมาใส่หมวกหรอก
บัตรเข้าเจ็ดร้อยเยน วัดอยู่โน่นวัดอยู่นู่น วัดอยู่นู่น
ตรงนี้คือวัดเยอะมากเลยนะ ปะกิ่งไม้ จะถ่ายด้านไหนอ่ะด้านหน้าอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใครมาทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้
เอามาทางนี้ก่อน นี่ไงวัดเหรียญสิบ
แล้วกลับ กลับมามิวเซียม
อืม จะถึงแล้ววัดเหรียญสิบ
ถ่ายด้านไหนอ่ะ ด้านหน้านู้นเหรอ
โหน้ำใสแจ๋วเลย นี่จะถึงแล้ว เหรียญสิบในตำนาน
ด้านหน้า
นี่ก็เป็นกำแพงวัด อืม
ด้านนู้น ด้านหน้าคือด้านนู้น เดี๋ยวเราออกด้านนี้ก็ได้นี่ป๊า
ใช่ก็ออกด้านนี้ไง เดินไกล
แต่เราต้องไปมิวเซียม
เออเข้านี่ก็ได้เหรอ อืมก็เข้าไปตุ๊ตุ๊ตุ๊อะไรกันมาเนาะ
ไปไหม
ไปดิ ไปหกสิบล้านมะ ตุ๊ตุ๊
นี่นี่
โหมานู่นไง
อืม
ตุ๊ตุ๊มา
ไปฝั่งนู้น
Uji เมือง Uji เมืองชาเขียวเมืองวัฒนธรรม แล้วก็เมืองที่มี โอ้สวยจัง อืม
ไพรเวทส่วนตัวน่ะ
เออนี่เป็นที่พักคน
ด้านหน้าถ้าจะสวย
อืม ใสแจ๋วเลย เจ้าเป็ดน้อย นี่นะครับ มาถึงเหรียญสิบดิ เหรียญสิบนี่นะที่เขาว่ากันนะ อยู่ในวัดเนี่ยในวัด ฮัลโหล วัดอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมิวเซียมว่าไง
ม้าเมื่อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วขับรถกลับ
หิว หิวแล้ว มาม่าหิว
สวยไปแบบเนาะทุกคน เสน่ห์แต่ละวัดไม่เหมือนกัน
เอา เอาร้านที่มีเส้นราเมงธรรมดาด้วยนะ ราเมงเขียวก็กลัวไม่ค่อยชอบ ไปมิวเซียม